สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านครับ มาเบิ่งความคืบหน้ากันครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง บรรยากาศหลังฝนตกครับ มื้อนี้แม่น้อยเพิ่นก็อยู่บ้านพี่น้อง เฝ้าบ้าน บ่ได้ไปนำน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็เลยเตรียมงานบุญกฐินซื้อของหลายอย่างนะครับ ก็รอเบิ่งครับมื้อนี้ทีมช่างฟ้าเพิ่นเข้ามาพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเฮ็ดงานฮอดไสแล้ว ว่าช่างอื่นเพิ่นเฮ็ดงานบ่ได้ โครงการใหม่ก็ขึ้นเสาไว้แล้ว เพราะว่าเฮ็ดงานยากพี่น้องฝนตก พอฝนตกย้านไฟนี่ครับไฟช็อต ตอนงานเชื่อมพี่น้องมันใช้ไฟ ก็อันตราย เพิ่นก็บ่ กล้าเข้ามา นี่ครับทีมช่างฝ้าเพิ่นกำลังเฮ็ดโครงครับโครงสร้างข้างใน เบิ่งพี่น้อง โอ้อย่างใหญ่เลยครับ โครงสร้างแข็งแรงดีครับบ่ต้องห่วงพี่น้องครับ ส่วนช่างกระเบื้องบ่ทันเข้ามานะครับ เพราะว่าฝนตกพี่น้องเฮ็ดงานยาก เฮ็ดงานยากครับ คันหน้าฝนก็จั่งซี้ล่ะครับ เพราะว่ามัน เฮ็ดหยังบ่ได้หลาย สิเทปูนก็บ่ได้ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งข้างบ้านนะครับ ส่วนข้างบ้านก็ ปูได้ส่วนหนึ่งแล้ว อันเศษที่เหลือเราก็สิเอาไปถิ่มอยู่โกดังนะครับ เบิ่งก็เข้ากันกับสีเรือน งามแรงพี่น้อง นะครับ อันนี้สิเป็นสินค้าพิเศษพี่น้อง สั่งพิเศษมา โฮมวันศรีสะเกษครับ ไผอยากไปเบิ่งของเบิ่งกระเบื้อง ของตกแต่งบ้านสร้างบ้านนะครับ โฮมวันศรีสะเกษ ของหลาย พี่น้องไปเลือกเอาเลยนะครับ ส่วนมากเขาสิสั่งมาแต่โฮมวันนะครับ ส่วนโครงการใหม่นี่ล่ะก็ฝนตกก็หยุดไว้ก่อน ตั้งแต่เสาไว้ มื้อนี้ทีมช่างเข้ามาหลาย หลายคนครับพี่น้อง หลังน้อยๆก็สิแล้วเร็วอยู่ ส่วนมากทีมช่างเพิ่นสิเฮ็ดหลังนี่ครับ ชั้นครึ่งสองชั้น 2-3 มื้อเพิ่นก็แล้วแล้วพี่น้อง แป๊บเดียว วันนี้ก็เข้าสู่มื้อที่สองของการเฮ็ดฝ้า นะครับ บรรยากาศรอบๆ มื้อนี้ถือว่าอากาศดีพี่น้อง บ่ฮ้อนส่ำมื้อวาน เพราะมื้อวาน โอ้ย ฮ้อนแฮง เดี๋ยวค่อยจัดระเบียบใหม่ ช่วงนี้กำลังช่วงเฮ็ดงานนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ เดี๋ยวปรับพื้นที่ใหม่ให้พี่น้องได้เบิ่งสะอาดตาครับ ได้เฮ็ดบ้านหลังนี้กับเฮ็ดโดมโครงการใหม่แล้ว ค่อยปรับ เห็นว่าเพิ่นสิเทพื้นนะครับ นี่ครับ โครงการใหม่กำลังขึ้นเมื่อวานครับ ก็เลยหยุดไว้ก่อนนะครับ มื้อนี้ฝนตก ทีมช่างเพิ่นก็บ่ได้เข้ามาทำงาน ค่อยเฮ็ดไปพี่น้อง ค่อยเฮ็ดไปทีละอย่าง ค่อยเฮ็ดไปทีละอย่าง เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ แล้วคลิปต่อไปพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ